ผ่อนคลายหน่อยผ่อนคลายหน่อยครับ สวย หลอนแล้วนะหลอนแล้วนะ ดี สวย
ครับวันนี้ก็อยู่กับผมอ่วมมิสเตอร์ไฟนะครับ ว่าวันนี้เราจะ ไม่ได้เจอหน้ากันนานผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับขาหักเลยไม่ได้ต่อยมวย อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเชียร์พี่ไมโทกันต่อยกับนักชกชาวอิหร่านนะ ดูแล้วก็น่าจะ กินเรียบอะไมโท น่าจะเสร็จนะครับ แต่ที่ดูผลมวยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยที่สเปซพัทครับ อันนี้ครับ ไมโท พร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับ พร้อมพร้อมไอ้อ้วมมึงมาคนเดียวเหรอ จริงอ่ะ
จริง
พี่วิทย์ให้มาถ่ายเหรอ
เออนี่
โอ้หัวหน้าหายหัวหน้าไม่มาโอ
อ่ะดี้
เหลืออยู่กับเคมนู่นเนี่ย ส่งสิงห์อ้วมมาเชียร์เหรอ
เดี๋ยวเราไปรอดูกัน คู่สามนะครับ เจอกันเลย โอ้ยน็อกไปแล้วครับคู่แรก รอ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 ดูพี่ไม้โทต่อยคู่ต่อไป
Generation ของเรานะครับนักชกไทยเจอกับสปปลาวใช้เวลาไปเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีห้าสิบเก้าวินาทียกแรกนั้น The winner by
ไม้โท
และสำหรับผู้ที่ขาดบนเวทีครับกรรมการปรินทร์หานธนบูรณ์
ไม่รีบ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 อ่า
That's it.
อ่า
Stay relaxed. That's it.
ผ่อนคลายหายใจ ดี ผ่อนคลายหน่อยผ่อนคลายหน่อยครับ
Key, good. Footwork key, Maito.
สวย ผ่อนคลายไม้โทดีฟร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 ี มันหลอนแล้วนะหลอนแล้วนะหลอนแล้วนะไม่โดนหลอนแล้ว
That's it. Find that rhythm in now.
หาจังหวะ
That's it. Remember to
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเห็นหมดเลย
Use your jab. Yeah, use your jab.
เห็นหมดเลย
Yeah. Everything
ผ่อนคลายหน่อยครับ ดี ผ่อนคลาย ตัดเวทีหน่อยตัดเวทีหน่อยไม่โทษตัดเวทีดีๆไม่ตามตัดเวทีดีๆอ่า สวย
That's it, footwork's key, Maito.
เห็นหมดเลยเห็นหมดเลยโอ้ย น่าจะลอยครับ ขึ้น สวย
กลางกลางอะพี่
Use that jab, use that jab. Don't let him get your rhythm.
จับจังหวะได้เลยเนี่ยสวยเลย
He's biting to your jab now. Jab and feint.
เอ้หลอกยับ
Hands up on the inside.
เอ้เอ้เฮ้ย บิดหน่อยนึงไม้โท ดี ไม่รีบไม่รีบไม่รีบครับ
And, and
ไม้โทหลอนแล้วเนี่ยอ่าหลอนแล้วหลอนแล้ว
hands there, Maito, you got to set it up. Jab cross.
Set up หน่อย set up set up set up หน่อยครับ เย้
And the body and uppercut.
โน่เย้เย้ เย้ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบหนู
Breathe, breathe, breathe.
เอ้หายใจหายใจไปหายใจไปที่รัก
Make sure. Footwork, footwork.
เห็นหมดทุกอย่างเลยไม้โทเห็นหมดทุกอย่างไม่มีอะไรเลย หลอกเยอะๆหลอกหน่อยขอหลอกหน่อยหลอกเก็บข้อมูลมา โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไม่รีบไม่รีบไม่รีบเนาะเอ้ยเอ้ย
ยอด
ทีมอีกแล้วและคือคู่ที่สามของ The Fighter Next Generation นะครับไม่ครบสี่ยกและผู้ชนะมีหนึ่งเดียวครับ The winner by K O goes to Red Corner ไมโท ชนะน็อกเอาท์ครับนักชกจากอิหร่านไปในยกแรกครับสองนาทียี่สิบสามวินาทีนะครับโอ้โหวันนี้ The Box Thailand เช็คบิลคู่แรกก็ยกแรกคู่ที่สองก็ยกแรกนะครับผลงานยอดเยี่ยมแบบนี้ครับเข้าตาโปรโมเตอร์เฮียแน่นอนไฟต์ต่อไปไม้โทบนสังเวียน The Fighter Next Generation จะเป็นใครครับหลังจากที่ชกและโด่งดังในเวทีของ Street Fight นะฮะวันนี้บุกสังเวียนของ The Fighter แล้วเรียบร้อยนะครับเอาละครับยินดีด้วยกับไม้โท และช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกับ Little Bell
เดี๋ยวแม่
เดี๋ยวสัมภาษณ์คนชนะหน่อย
เรียกแม่มาหน่อยแม่
โอ้โหนี่
นี่กำลังหาเลยโอ้ยนี่นี่นี่แม่ผมเองครับทุกคนโอ้ยออกช่อง Mister Fight ด้วยเลย ไปถ่ายรูปให้แม่หน่อยถ่ายรูปให้แม่หน่อย
แม่อยู่ตรงนี้แหละ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
สามสองสามสอง เปลี่ยนไหมค่ะ
เราถ่ายหมดละ เดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์หน่อยครับว่าเป็นรู้สึกไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นครับไม่คิดว่าจะจบได้ไวขนาดนี้เพราะว่าเตรียมตัวมา
เป็นไง โอ้ยต่อย street บ่อยมันต้องจบยกเดียวไง
ใช่เราต้องยืนระยะดิเป็นมวยมันต้องยืนระยะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยกตีมาเดี๋ยวหอบ
ปล่อยหมดมันก็ตายเลยแต่ว่าก็โอเคครับดีกว่าที่คิดหน่อยก็
เออโอเค
เจอลัคกี้เข้าไปก็โอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะแต่ก็ต้องทำให้เต็มที่ใช่
สบาย ไป
ขอบคุณนะขอบคุณที่ ฝากกล้องมาแต่ตัวจริงเขาไม่มานะครับช่อง Mister Fight นะครับ มาแค่กล้องนะครับแต่ตัวจริงเขาอยู่ไหนเขาบอกเขาพาลูกไปเที่ยวโอ้โหตายแล้ว
เออโอเคจบแล้ว
โอเคโอเคแต่ก็ขอบคุณนะครับที่ยังฝากมา เจอกันครับแฟนคลับ
ไป
เบลถ่ายเลยผมรูปหนึ่ง